เนี่ยข้อเนี้ยเอาสมการนี้ไปแทนก็ออกเลยเข้าใจปะ
อ๋อเข้าใจละ
อืม
อืม อ๋อเดี๋ยว
อยากไปเหรอปิ่น
ใช่เราอยากไปดูกังหันอ่ะ
แล้วทำไมถึงชอบกังหันนะ
ไม่บอก <laughs>
อืมไม่อยากรู้ก็ได้
โอ้ยบอกก็ได้ซันก็ซันรู้ไหมว่าความรักก็เหมือนลมมาแหละ มองไม่เห็นนะแต่ว่ารู้สึกได้ แล้วกังหันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ไงว่าที่นั่นน่ะมีลมอยู่
อืมไม่เห็นจะเข้าใจเลย มามาเรียนต่อดีกว่า
โหเอ้ยได้ได้ได้
งั้น เรียนจบเราไปด้วยกันปะล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอซันสัญญาแล้วนะ
อืม สัญญาดิ
ไปไป เออซัน ลองหลับตาแป๊บหนึ่งดิ
หลับตาทำไมอะปิ่น
นะหลับแป๊บหนึ่ง
อ่าก็ได้แป๊บเดียวนะ
อืม ซันซันตื่นนี่เราให้
thank you นะปิ่น
อืมเนี่ยตัวแทนสัญญาของเราไงอยู่ด้วยกันจนถึงวันนั้นเลยนะ
อืมกับเรื่องเรียนนี่จริงจังแบบนี้ปะเนี่ย
ก็เรื่องเรียนก็มีครูสอนสอนอยู่แล้วไง
นกน้อยบินอยู่คู่กันร้องดีใจฟ้าเปิดเวลานี้เป็นใจขอจับมือเธอเอาไว้ อ้ออ้อ พร้อมแล้วทุกอย่างคือเธอเหนือเกินใครพิสูจน์เวลาแล้วทันใดขอฝากใจเธอตรงนี้ และฉันกับเธอ จนถึงวันนี้ จะขอเปิดตัวว่ามีคู่รักคู่ใหม่แต่งเติมให้โลกชื่นใจ ว่าเรารักกันมีทั้งคืนและวันที่ยิ่งใหญ่ จะนานเพียงใดจะรักกันมีแค่เธอและฉันรับรู้ได้ให้พรอันใดจากฟ้าจากฝันกว้างไกล ไม่มีสุขใดเท่ารักกับเธอเรื่อยไป
ซัน
อ้าวปิ่น
นี่เราซื้อบัตร Hail Night มาสองใบอ่ะไปด้วยกันไหม
วันไหนอะปิ่น
วันที่เจ็ดมีนาที่สนามบอล เอ็น อาร์
อืมวันนั้นเราต้องไปอีฟิสิกส์อะคงไม่ว่างอะ
โอ้ยอีเมื่อไหร่ก็ได้อะซันไปกับเราเถอะนะ
แต่ว่าเราจองไว้แล้วด้วยอะเอาไว้วันหลังแล้วกัน
ไปไม่ได้จริงๆหรอถ้าดูคัลเลอร์ก็มาซัน
ทำไมปิ่นชอบทำแต่เรื่องไร้สาระอะ
อะไรอ่ะ
ก็ทีตอนเราสอนฟิสิกส์ปิ่นก็แต่นั่งเล่นมือถือแล้วนี่ชวนเราไปเที่ยวงาน Hail Night อีกเหรอ
เราชวนซันไปดูหนังไปกินข้าวซันก็ไม่ไปอ่ะ
นี่ปิ่นอย่าเอาเรื่องเก่าๆมาพูดได้ปะ
จะตอนนั้นหรือตอนนี้ก็เหมือนกันนะซันเราอยากให้ซันเห็นเราสำคัญบ้างอะ
สำคัญนี่ปิ่นแต่วันนั้นมันไม่ว่างอ่ะ
ถ้าเราสำคัญจริงๆซันก็ไป Hail Night กับเราดี
นี่ปิ่นจะเอาแต่ใจเกินไปแล้วนะ
ซันว่าแต่ใจเหรอสรุปว่าซันจะทำอะไรก็ได้ไม่สนใจว่าเรารู้สึกยังไงใช่ไหมอะ
ปิ่นมันไม่ใช่แบบนั้น แค่วันเดียวอะปิ่น
จะวันเดียวอีกแค่ไหนอะซัน
เฮ้ยนี่ปิ่นอย่าหาเรื่องกันได้ปะ
เราไม่ได้มาหาเรื่องอะนะว่าไม่มีตัวตนไม่มี
พ่อกับปิ่น
ซันเจ็บนะ ถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยเราจะคบกันต่อไปทำไมอะ
นี่นี่ ปิ่นรู้ตัวไหมพูดอะไรออกมา
เราเลิกกันเถอะ
เอาเฮ้ยปิ่น เป็นไรอ่ะ เฮ้ยแกเป็นไรบอกเราได้นะเว้ย
คือเราเพิ่งเลิกกับซันอะ
เฮ้ย ลองคุยกับซันดีๆยัง
คุยดีไม่ได้หรอกคุยไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆอะ ซันคงไม่เห็นเราสำคัญเลย
สำคัญนี่ปิ่น สำหรับเราเฮ้ย หมายถึงสำหรับหลายๆคนอ่ะ ทุกคนเป็นห่วงแกนะ
อืมขอบคุณนะ
อืมปิ่นมีอะไรก็ปรึกษาเราได้เสมอนะ
อืม
เออปิ่นคือว่าเรา เรา
มีอะไรหรอ
เปล่าไม่มีอะไร เฮ้ย บัตรเดียวได้ของปิ่นเหรอ
อืมทิ้งมันไปเถอะไม่มีใครอยากได้แล้วแหละ
เอ้า งั้นเราขอนะ
อืม
ปิ่นปิ่น เราได้บัตร Hell Night มาสองใบไปด้วยกันเปล่า
เล่นอะไรเนี่ยไม่ไปอ่ะ
เฮลไนท์ไงไปด้วยกันเปล่า
ไม่ไปอ่ะกาย
ไปเถอะนะไปเถอะนะนะนะสนุกนะ
กายไปเถอะ
ไปเป็นเพื่อนเราหน่อย
เราไม่อยากไปจริงๆอ่ะขอโทษนะ
ปิ่นก็อยากไปนี่
ไม่อยากแล้วอะอยากอยู่คนเดียวจริงๆขอโทษนะ
ไปเถอะไปเป็นเพื่อนเราหน่อยนะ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  เป็นเพื่อนเราหน่อยไปเร็วไปเถอะไปเถอะไปนะ ไปนะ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  ตกลงแล้วนะเนี่ย เย้
แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมไฟ อะไรอะไรยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร ฉันลืมไม่ได้จริงๆ อยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่นอนเดียวดาย แค่หลับตาก่อนนอนครั้งใด ยังเห็นเธออยู่เธอยังไม่ลบเลือนไป จากวันนั้น วันนี้ฉันไม่มีใคร
นี่เราให้ เนี่ยตัวแทนสัญญาของเราไงอยู่ด้วยกันจนถึงวันนั้นเลยนะ
Action.
ทำไมซันยังไม่ลืมมันไป
ก็เรายังไม่อยากลืม
ฉันทิ้งโอกาสสุดท้าย ต่อให้ร้องอ้อนวอนฉันย้อนเวลาไม่ได้ ฉันทิ้งไป ไม่เหลือโอกาสสักครั้ง ยิ่งได้เห็นทั้งเขาและเธอฉันมีความสุข สุดท้ายกับความเสียใจ ที่ฉันกลับมองเห็นค่าเมื่อเธอไป
ซัน
อ้าวปีน
นี่เราซื้อบัตร Hail Night มาสองใบอ่ะไปด้วยกันไหม
งั้นไปด้วยกันไหม ให้ฉันมารับไปส่ง งั้นไปด้วยกันไหม เพราะค่ำคืนอันตราย ไปด้วยกันนะ ฉันจะพาผ่านความเหงาความเดียวดายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร ดึกดึกดื่นดื่นนี่เธอออกมากับใครเนาะปล่อยให้รอไว้ได้ยังไงมีใครดูแลหรือเปล่า